เอาเลยครับผมสวัสดีสวัสดีอืมลิ้นพันกันอีกแล้วสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Bitkub นะครับผม Learn and Earn นะครับผมรู้จริงรับเรือ AVAX Airdrop นะครับผมราคาที่คุณจะได้รับนะครับผมถ้าคุณชนะนะคุณจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม AVAX นะครับผม ก็พูดถึงว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกครับผมแต่ก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะร่วมนะครับผมก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ สิบเก้า ยี่สิบสอง นะครับผมเข้าไปในเพจ Bitkub Exchange นะครับผมที่มีความรู้ผ่านบทความก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ Bitkub Exchange นะครับเหมือนเดิมนะครับผมที่จะเข้าไปตอบนะ <coughs> วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นะครับผมเอาจริงๆแล้วเข้าไปที่ ยี่สิบสาม นะครับเพราะว่าเขาใช้คำว่า สามพันท่านแรกนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณเข้าไปช้านะโอกาสในการได้รับน่าจะหมดไปนะครับผมประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากจนเกินไปอยู่แล้วนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับ อ่าฮะถ้ายังไงก็ติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเดี๋ยวช่วงเวลานั้นเดี๋ยวจะทำ คลิปให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมและในช่วงเวลาที่จะตอบคำถามเนี่ยเดี๋ยวตอบให้ดูให้เห็นเห็นจ่าๆไปเลยนะครับผมแต่ยี่สิบสามน่าจะไม่ทันนะถ้าทันยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผม ก็เข้าไปใน Bitkub Exchange นะครับผม อ่าแบบหนึ่งนะ เพจอยู่ไหนว่าเพจเพจเพจโอเค Bitkub Exchange นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ของเขาเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมของ AVAX นะครับผม Avalanche นะครับผม ประมาณนี้จ้ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ